ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม
สวัสดีค่ะเจอกันอีกสักหนึ่งคลิปค่ะ
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
เราต่อจากคลิปที่แล้วที่เราเดินไปตลาดมาค่ะ
ฤดูกา
ตอนนี้เราเดินมาจากตลาดกันค่ะ
ล
พี่ๆน้องๆจ๋าก็
และวันเวลา
ใกล้จะถึงบ้านกันแล้วค่ะ เพราะว่า พี่ๆน้องๆบางคนบางท่านอาจจะไม่ได้เข้าชมคลิปที่แล้วเนาะค่ะ
เก็บเห็ด เข้าป่าอย่างสุขใจ
พวกเราไปตลาดกันมาก็เดินประมาณ
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
กิโลกว่าๆค่ะเดี๋ยว ตอนแรกว่าจะ
ตกปลารักในการผจญภัย
ก่ อนไปตลาดเด้อค่ะว่าจะ กวาดหิมะก่อนก็เลย
เข้าป่าเข้าใจ
เพื่อนบ้านมาชวนก็เลยไป เดี๋ยวกลับมากวาดหิมะค่ะไปตลาดกลับมา
ยายเข้าใจไออุ่น
จะถึง
แล้วค่ะบ้านแล้วค่ะ เราก็อยู่กันแบบนี้แหละค่ะ เดินมาจากตลาด กิโลกว่าค่ะ ข้างหลังก็หนักเป้ <laughs> ไปซื้อของกันมาค่ะ ไปจ่ายตลาดกันมา อันนี้เพื่อนบ้านที่ดีของยายสนเด้อค่ะเด้อเราจะอยู่กับเพื่อนบ้านเราไปไหนเราก็ไปด้วยกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ชวนกันไปเดินในกลุ่มของชมรมผู้สูงอายุสูงวัยเขา
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
เดินประมาณ1 ชั่วโมงยายสนก็จะไปกับเขาค่ะ เพราะว่า
และหลงรัก
เนาะค่ะเนาะในช่วงนี้ก็หิมะ
เรื่องราวผจญภัย
ตกหนาวเราไม่ค่อยได้ไปไหนกันแต่เราก็มี
ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ
กิจกรรม การทำ หลายๆอย่างค่ะใน
เข้าป่าเข้าใจ
การอยู่ในต่างแดนเนาะค่ะ เดี๋ยวยายสนเก็บภาพ
หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
บรรยากาศมาฝากพี่ๆน้องๆเรื่อยๆด้วยค่ะว่า
ดินแด
เราอยู่อย่างไรเราทำมาหากินอย่างไร
น
เราเป็นอยู่กันอย่างไร
ที่อบอุ่น
ขนาดหนาวๆแบบนี้เราอยู่กันแบบไหนเนาะค่ะพี่ๆน้องๆ
งดงาม ฟินแล นด์
แต่ทีนี้ เราจะนอนอยู่แต่ในบ้านไม่ได้เด้อค่ะ
ดินแดนแห่งรักงดงาม
แกมาเลนตาค่ะ เราจะอยู่แต่ในบ้านไม่ได้ เดี๋ยวมันจะเจ็บจะป่วย ถึงหิมะจะตกฝนจะระลืม ถึงจะหนาวพวกเราก็ออกมากันเด้อค่ะ เดี๋ยวคุณตาก็ต้องมา ดุนมาดันหิมะแล้วค่ะ ถึงหน้าโรงรถยายสนเห็นไหมคะ หิมะเต็มไปหมด โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดันหิมะเดี๋ยวไปคุยกันค่ะ
ท้อนมาถึงนี่ค่ะ โอ้โหหนักมากเลย เอาหิมะออกก่อนค่ะ เดี๋ยวมันจะเข้าบ้าน เราเดินมาหิมะมันก็โปรย รองเท้าเราก็ต้องเอาหิมะออกค่ะ มันติดจากกางเกงมาเดี๋ยวมันจะเข้าไปในบ้านแล้วมันก็ละลาย เราก็ต้องเอาออกค่ะพี่ๆน้องๆจ้ะ นี่แหละค่ะ ก่อนจะเข้าบ้านก็กวาดก่อนด้วยค่ะเด้อ อันนี้ไม้กวาดค่ะ ถ้ายายสนแข็งแรงยายสนจะเอากิ่งเบิร์ดอย่างกันนี่ค่ะ ไปเก็บกิ่งเบิร์ดมาทำไม้กวาดขายค่ะ แต่ทีนี้ก็เลยไม่ได้ขาย อันนี้กิ่งเบิร์ดนะคะ อันนี้ก็กำละ5 ยูโรก็ได้หลายบาทนะคะ แค่ไปเก็บเอากิ่งไม้ในป่าที่เขาตัดทิ้งนะคะ แล้วก็มาทำเป็นกำๆก็ขายได้ ทำไมเราขายได้เข้าไว้ทำอะไรก็นี่แหละค่ะ เอามากวาดนี่แหละค่ะ บันไดบ้านมั่งอะไรบ้าง
เอามากวาดหิมะค่ะ จะขายได้ในช่วงนี้ค่ะ เราก็เก็บเอาไว้แล้วเราก็มามัดเป็นกำทำไม้กวาด เราก็จะขายได้ในช่วงนี้ค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆคนไหนอยู่ต่างจังหวัดที่ว่าชอบค้าขายเด้อค่ะเด้อ ทำได้ค่ะ อันนี้ไม่ต้องเสียภาษีทำด้วยมือค่ะ ทำพวงคริสต์มาสขาย ก็ได้ค่ะ พี่ๆน้องๆยายสนลงคลิปไว้ให้อยู่ค่ะ ในการทำพวงคริสต์มาสก็เข้าดูได้ค่ะ ว่าทำแบบไหนค่ะ
เพื่อนบ้านก็ยังไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ ก็ไปแล้วค่ะ ไปเอาฟืนค่ะ ไปเอาฟืนมาสุมเตาผิงนั่นเองค่ะ เราไปดูกันไหมค่ะ ไปแอบดู แบตเตอรี่ก็จะหมดแป๊บนึง เพื่อนบ้านบอกว่าเดี๋ยวให้แฟนมาหิ้ว เพราะว่ามันหนัก แกบอกว่าวันนี้ฉันปวดแขนเดี๋ยวจะให้แฟนมาหิ้ว เอาตะกร้าไปไว้ให้แฟน เราจะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะ เดี๋ยวมากวาดหิมะกันค่ะ อันนั้นจักรยาน ของ ลูกสาวของคนไทยที่อยู่สุดซอยบ้านยายสนนะคะ ไปโรงเรียนค่ะ ไปโรงเรียนก็จอดเอาไว้ตรงนี้ เพราะว่ามันก็เดินไปไกลอยู่นะขออภัยเด้อค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่า แว่นตายายสนเดี๋ยวจะว่ายายใส่แว่นตาดำใส่แท้มองไม่เห็น เพราะว่ามันเปลี่ยนสีค่ะ <laughs> ไปตลาดมาเมื่อกี้มาลุ้นกันค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้เป็นใบ อันนี้เขาเรียกว่า ตัวขูดค่ะ ก็เป็นฉลากนะคะเนาะเป็นฉลาก มาเสี่ยงดูกันค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะเสี่ยงดวงกัน เสี่ยงดวงกันว่าจะได้ไหม <laughs> เพื่อนบ้านบอกอย่าซื้ออย่าซื้อโซน มันไม่ได้ตังค์หรอก อยากกลับบ้านพี่น้อง อันนี้ก็ขูดก่อนเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวยายขูดออกก่อน มันได้เบอร์01พี่น้องจ๋า ได้เบอร์01แล้วทีนี้จะมีไหมเนาะถ้า02ออกมาแล้วก็ไม่ต้องจะหวังค่ะ เพราะว่ารางวัลใกล้เคียงเขาไม่จ่ายจ้ะ ส่วนใหญ่มันจะมาถ้าเบอร์รางวัลใกล้ถ้าตัวเลขที่ใกล้เคียงกันมาก่อนก็แสดงว่าไม่มีแล้วค่ะ ไม่ถูกไม่โดนแล้วค่ะ มี02กับ03มันมี01อันเนี้ยถ้าตัวนี้ออกมาแล้วก็ไม่ต้องหวังเลยค่ะ พี่ๆน้องๆเพราะว่าพอขูดครั้งแรก มันเป็น01แล้วถ้ามันเป็น02กับ03ก็จบเลยค่ะ ไม่มีเลยค่ะ หมดหวังเลยค่ะ อันนี้แหละค่ะ ก็ความหวังเราอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะเราก็อยากจะได้ตังค์ ก็เหมือนเล่นหวยเล่นเบอร์นั่นแหละค่ะ ก็ไม่สนับสนุนด้วยค่ะ อันนี้ก็ยายสนเดือนหนึ่งจะซื้อสักใบหนึ่ง2 ยูโรอะไรอย่างกันนี่ไม่ได้ซื้อ เล่นซื้อหัวซื้ออะไรอย่างกันนั่นเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าก็รู้อยู่ว่ามัน เป็นไปได้ยากนะคะ เพราะว่ามันก็มีแค่ไม่กี่ใบเนาะค่ะเนาะที่รางวัลใหญ่ๆนอกนั้นมันก็ไม่ค่อย มีอันนี้ค่ะ <laughs> เบอร์01ของเขาถ้า01ถ้าออกมา01มันถึงจะได้มันมี02กับ03ค่ะ ก็เสียไปอีกแล้วค่ะ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะว่าอยู่ที่นี่เราอยู่กันแบบไหน นี่แหละค่ะ ได้อาหาร อันนี้ก็หมดไปแล้วมาม่า2ห่อ <laughs>
<laughs> อันนี้อย่าลอกเลียนแบบเด้อ ใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้ะ เดี๋ยวไปดันหิมะด้วยกันค่ะ ดีนะมันเป็นฝุ่นอยู่ค่ะ ถ้าว่าฝนตกลงมามันจะแน่น เขาเรียกฝนปนหิมะนะคะ ตอนนี้มันยัง ดันออกอยู่ ตอนนั้นก็ต้องใช้พลั่ว มาค่ะ มาเล่นหิมะด้วยกัน ยายสนถึงบอกว่าถ้าหน้าร้อนนะคะเด้อพวกเราก็มีกิจกรรมของพวกเราทำคือว่า ตัดหญ้าแล้วก็กวาด ลานบ้านเอาหญ้าออกพอหน้าหนาวนี่แหละค่ะ วนเวียนอยู่อย่างกันนี่แหละค่ะ ก็มากวาดเอา หิมะออกจากลานบ้านเรานี่แหละค่ะ อุ้ยลมบอกหูฟิงยิงพี่น้องเอ้ยนี่แหละยายถึงบอกว่ายายไม่ค่อย สบาย คุณตาบอกว่ามันเป็นหิมะแรกอยู่มันยังเอาไอ้พลั่ว ดันไม่ได้มันเป็นดินอยู่ค่ะ ตรงนี้สงสัยต้องใช้พลั่วแล้วค่ะ ดันออกสักหน่อยนู่นงานคุณตามันต้อง คุณตาจะต้องดัน รอบบ้าน แล้วก็หน้าโรงรถค่ะ เพราะว่าคุณตาจะดันของแกเอง เพราะว่ายายสนก็ช่วยแกนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองค่ะ เพราะว่าเราเดินออกเดินเข้า เวลาเราเดินออกเดินเข้ามันจะแน่นค่ะ มันจะแน่นแล้วมันจะดันไม่ออกแล้วทีนี้มันจะเกาะตัวเป็นน้ำแข็ง พอเกาะตัวเป็นน้ำแข็งน่ะ เวลาเราออกมาจากบ้านเราเดินลงมาอะไรอย่างกันนี้นะคะมันจะติดแน่นแล้วมันเป็นน้ำแข็ง มันก็จะทำให้เราอันตรายค่ะ เดี๋ยวมันจะลื่น ก็เลยต้องดันค่ะ เหมือนเวลามันตกเยอะๆในทางเดินนะคะ ถามว่าถ้าเราเดินไปน่ะ มันยุบไหมมันก็ยุบลงค่ะ มันยุบลงเหมือนกันแต่ว่า พอมันยุบตัวลง ยุบตัวลงแล้วทีนี้มันเกาะตัวกันเป็นน้ำแข็งมันจะลื่นเราก็เลยดันออกค่ะ พี่ๆน้องๆสามารถเดินได้ไหมเดินได้ มันก็ยุบตัวลงค่ะ แต่ว่ากลัวมันเป็นน้ำแข็งมันจะเดินยาก จะอยู่ในบ้านตลอดวันไม่ได้ค่ะ คุณตาก็ <laughs> ไปดึงผ้านวมออก ไปไปออกไปข้างนอกยายสนมาอยู่ใหม่ๆเหมือนกันค่ะ แกจะ ไล่ให้ออกมานอกบ้านวัน วันหนึ่งวันละชั่วโมง2 ชั่วโมง20-30 นาทีก็ว่ากันไป แกก็ให้ออกมาค่ะ ไม่ให้เรานอนอยู่ตลอดค่ะ เมื่อเช้าก็ไปปลุกมา บอกว่าไปดันหิมะไป จะได้ออกกำลัง ปวดแขนก็ดันนิดๆหน่อยๆก็พอไม่ต้องไปทำเยอะ เดี๋ยวแกมาต่อเอง เพราะว่าถ้าเราอยู่ในบ้านเด้อค่ะเด้อในช่วงหน้าหนาวฤดูหนาวอะไรอย่างกันนี้นะคะ เพราะว่าบ้านของเราจะปิดประตูปิดหน้าต่างไว้หมดค่ะ แล้วทีนี้อากาศไม่ถ่ายเทอากาศไม่ระบายเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋าพออากาศมันไม่ระบายค่ะ ไหนจะซุมความอุ่นที่ข้างฝาเราเสียบ ปลั๊กเป็นแบตเตอรี่เป็นแผงเด้อค่ะ บ้านยายสนจะเป็นแผงความอุ่น แล้วทีนี้ไหนจะเตาผิงของเราอีก ในเตาผิงของเรานะคะ เราจะสุมไฟแล้วมันจะเป็นปูนซีเมนต์ค่ะ คนไหนเคยเข้าดูก็จะเห็นเนาะค่ะเนาะที่ยายสนเคยถ่ายทำให้ดู แล้วทีนี้มันเป็นปูนซีเมนต์เป็นเตาผิงค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ เวลาเราสุมไฟนะคะ เราสุมไฟแล้วทีนี้ พอแสงไฟดับหมดเราก็จะปิดปล่องควันให้เหลือนิดเดียวให้มันระบายขึ้นข้างบนนะคะ นั่นแหละค่ะ เราจะปิดพอมันความอุ่นพอสัก3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงขึ้นไปพอว่า ไอ้ควันของมันที่หลงเหลืออยู่นะคะ ระบายหมดแล้ว แล้วทีนี้เขาก็จะปิด พอปิดในตอนนั้นล่ะค่ะ พี่ๆน้องๆในที่ว่าปูนซีเมนต์ที่ว่ามันอบเอาความอุ่นที่ว่าโดนไฟสุมเอาไว้นั่นนะคะเขาก็จะเก็บความอุ่นค่ะ แล้วทีนี้เขาก็จะระบาย กระจายออกไปในบ้านของเราให้เราอุ่น แต่ทีนี้ค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋าแต่ทีนี้พวกเรานะ่ะถ้าอยู่ในบ้านตลอดเด้อค่ะ ถึงบอกว่าให้ออกมาสูดอากาศที่ว่าบริสุทธิ์ด้วย ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์เพราะว่า อยู่ในนั้นเราจะสูดแต่อากาศไหนจะเตาผิง ไหนจะซุมความอุ่น เดี๋ยวมันจะเจ็บจะป่วยค่ะ พี่ๆน้องๆยายสนก็ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับพี่ๆน้องๆลูกๆและหลานที่มาอยู่ใหม่เดี๋ยวจะบอกว่าอุ้ยหนาวไม่อยากออกไปเดินหรอก ถึงไม่มีเตาผิงก็ช่างเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะสำหรับคนที่อยู่ในเมือง อยู่ในเมืองอยู่คอนโด อยู่อพาร์ตเมนต์อะไรพวกนั้นค่ะ เขาจะไม่มีเตาผิง เขาจะมีแต่แผงความอุ่นมันก็ระบายออกมาเหมือนกัน เพราะว่าเราจะเปิดประตูปิดประตูหน้าต่างไว้ตลอดค่ะ เราก็จะสูดแต่ลมหายใจแบบความอุ่นอยู่อย่างกันนั้นแหละค่ะ ออกมาข้างนอกค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ออกมาข้างนอกมาสูดเอาอากาศที่บริสุทธิ์ค่ะ มันหนาวก็เดินสักนิดสักหน่อย ก็เหมือนที่ว่ายายสนไปอบรมเด้อค่ะเด้อ อันนี้ยายสนก็มาเล่าสู่กันฟังเอายืนคุยกันแป๊บนึงเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ยายสนก็ไปอบรมใน เรื่องสุขภาพที่ว่ายายสนในช่วงเก็บเห็ดที่ว่ายายสนไม่มีคลิปดองไว้เยอะก็เพราะว่ายายสนก็ครึ่งเดือนเลยค่ะยายสนไม่ได้อยู่บ้านเพราะว่ายายสนได้ไปอบรมในจุดนั้นเขาก็บอกมาว่าถ้าว่าหนึ่งนอนไม่หลับตกกลางคืนเด้อค่ะตกกลางคืนเรานอนไม่หลับ เราแบบกระวนกระวายนอนไม่หลับให้ไปเปิดหน้าต่างค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเปิดหน้าต่างสักพักหนึ่งนิดนึงก็บอกว่า10 นาที15 นาทีก็ให้เปิดเอาไว้ให้อากาศข้างนอกถึงมันจะหนาวแต่ก็เปิดให้อากาศข้างนอกเข้ามาสักแป๊บหนึ่งเราจะได้มันเหมือนถ่ายเทออกซิเจนอะไรอย่างกันนี้แหละค่ะเขาก็บอกนะคะเนาะมันเป็นภาษาฟินเขาบอกแต่ยายสนก็ฟังรู้เรื่องฟังออกเขาค่ะเพราะว่าไปอบรมกับเขาก็บอกว่าให้เปิดสักพักหนึ่ง หลังจากนั้นเราจะนอนหลับค่ะเพราะว่าบางทีเนาะค่ะเนาะอากาศในบ้านอากาศมันแบบมีแต่ความอุ่นตลอดตลอดแล้วทีนี้ ออกซิเจนข้างนอกมันไม่เข้ามามันไม่ถ่ายเทเข้ามาอากาศมันไม่เข้ามานะคะเขาก็บอกว่าให้ค่ะให้เปิดสักพักนึงเปิดเอาไอ้อากาศข้างนอกเข้าแล้วทีนี้ก็จะนอนหลับสบายนั่นแหละค่ะยายสนก็ไปอบรมมาค่ะพี่ๆน้องๆค่ะยายสนก็เลย
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแล
มาเล่าสู่พี่ๆน้องๆให้ฟังเด้อค่ะว่าใน
นด์
การอยู่ในต่างแดน
ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
ชีวิตในต่างแดนเราอยู่แบบไหนก็ มาเล่าสู่กันฟังพี่น้องจ๋ายายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
กราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกๆกำลังใจค่ะที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมา
ฤดูกา ล และวันเวลา
เจอกันคลิปหน้าเจอกันวิดีโอหน้าค่ะพี่ๆน้องๆค่ะก็คุยกันไปเรื่อยๆเนาะค่ะก็อย่าเพิ่งรำคาญกันเด้อค่ะเด้อ
เก็บเห็ด เข้าป่าอย่างสุขใจ
ก็อยู่เป็นเพื่อนกันเพราะว่าหน้าเก็บเห็ดเราก็เก็บเห็ด
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
หน้าเก็บผลไม้เราก็เก็บผลไม้หน้านี้ไม่มีผลไม้ไม่มีเห็ดให้เก็บก็นี่แหละค่ะก็อยู่บรรยากาศแถวบ้านก่อนเนาะค่ะเนาะ
ตก ปลารักในการผจญภัย เข้าป่าเข้าใจ
เดี๋ยวให้มันแข็งให้น้ำแข็งหรือว่าให้แม่น้ำเขาแข็งตัวก่อนเด้อค่ะเด้อ
ยายเข้าใจไออุ่น
ทีนี้เราก็จะพาไปตกเบ็ดตกปลาไปเจาะน้ำแข็งตกปลาค่ะพี่ๆน้องๆสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนชอบดูในการเจาะน้ำแข็งตกปลาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ค่ะกดคำว่าติดตามแล้วจะมีกระดิ่งค่ะมีรูปกระดิ่งก็แตะรูปกระดิ่งตัวบนนะคะมันจะได้แจ้งเตือนเด้อค่ะพี่ๆน้องๆค่ะโอเคค่ะเจอกันคลิปหน้ากราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love อีกครั้งค่ะ Heippa kaikille kiitoksia kaikille heippa
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
สวัสดีค่ะ
และหลง รัก
Thank you very much.
เรื่องราวผจญภัย
Hei hei.
ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ เข้าป่าเข้าใจ หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์ ดินแดน ที่อบอุ่นงดงาม ฟินแลนด์ ดินแดนแห่งรักงดงาม